จะมีเด็กขยันคนหนึ่ง เพิ่นสิซอยย่าปลูกต้นไม้ ใช่ไหม ค่ะ จะเปลี่ยนกระถางใหม่ เตรียมดินแล้วเรียบร้อย กระถางพร้อม ดินพร้อม พนักงานช่วยพร้อม ใช่ไหมคะ โอ้ ไม่ได้ค่ะ อันนี้เล่นไม่ได้ค่ะ เล่นไม่ได้นะคะ หนูหนูต้องเล่นของหนูนะคะ ของหนูอยู่ทางนู้นค่ะ ค่ะ ต้นไม้หนูอยู่ทางนู้นนะคะ อันนี้ต้นไม้ย่านะคะ หนูจะปลูกต้นอะไรคะ ไม่มีต้นเหรอคะ
ไม่มีต้น
หนูก็ขนดินไปใส่ต้นกุหลาบไงคะ นี่ไงต้นกุหลาบนี่ไง เห็นไหมต้นกุหลาบน่ะ เนี่ยต้นกุหลาบเนี่ย หนูก็เอาดินสวยๆมาใส่
ว้า
ไม่ได้ อันนี้เล่นไม่ได้ จะเอาให้ใหม่ ย่าเอาให้ใหม่ ย่าเอาให้ใหม่ ย่าเอาต้นไม้ให้ใหม่ ใช่ ต้องเอาดินใส่ก่อนแบบนั้นแหละ ดินใส่ก่อนเขาเอาต้นไม้ใส่นะ นี่ไงดินอยู่ในกระสอบนี่ไง เนี่ยเอามือจกเอาเลย ไปฝนเนี่ย จอเองพร้อมเนี่ยนี่ก็ดี ใส่ปลูกจังไดบัดนี้ให้เบิ่งดู ปลูกให้เบิ่งดู ปลูกเป็นอยู่บ่ แล้วกิ่งไม้เสียบลงนะ ใช่ โอ้โห เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหรือยัง เสียบลงลึกๆ ใช่แบบนั้นแหละ ใช่ เก่งมากโอ้ทำท่าหัวใจด้วย ภูมิใจหลาย